ว่าจะให้ตาเป็นข้อบัญญัติหรือไม่ 65 สภาอันทรงเกียรติแห่งนี้
จังหวัดสมุทรสาคร ผู้ชมครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้อบัญญัติไปแล้ว ถึงแม้ฝ่ายบริหารรอดไปได้บ้างในระยะเวลา
กับสรรหาเป็นคณะกรรมการ
รับแจ้งจาก โดยกรมศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงขอให้องค์กร
ว่าสรรหาเหมือน
จะเสนอการเสนอ
ไม่เชิงว่าเป็นช่องว่าเราเหมาะ
ผ่านมานะครับ
แล้วจะไปฉีดกับ ก็คือในเรื่องของโควิดเนี่ยเราก็มีในเรื่องการบริการฉีดวัคซีนนะฮะก็พยายามเต็มที่ที่จะไปบริการถึงพื้นที่ของพี่น้องประชาชนนะฮะ มันมีหลายหลายเรื่องที่ทางบุคลากรทางการแพทย์ของเราเนี่ยก็ขาดแคลนสามารถจะมาช่วยเราได้นะครับ ก็มีบางแห่งเท่านั้นเองอย่างเช่น เขต5เนี่ยเขาก็จะมาช่วยเราในเรื่องของการ จัดตั้งโรงพยาบาลสนามสีเหลืองที่จะมาดูแล